สเก็ตฟุตบอลมาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหบ่อนพนันครับเปิดให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้อีกแล้วนะครับส่วนทีมร่วมลีกนะครับอย่างรองแชมป์ปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลครับยังเป็นเต็งสี่นะครับ ทางด้านของเบ็ดสามหกห้าครับบ่อนรับพนันเจ้าใหญ่ของยุโรปเนี่ยเปิดอัตราต่อรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้ครับหลังจากได้ครบ สามสิบสอง ทีมแล้วครับที่จะไปเตะรอบแบ่งกลุ่มโดยแมนซิตี้ครับคือเต็งหนึ่งเรทห้าต่อสองครับแทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนแต่ทางด้านของลิเวอร์พูลครับเพื่อนร่วมลีกเนี่ยแม้ออกตัวแย่แต่ก็ยังอยู่เต็งสี่นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนครับได้อีกสามทีมหลังไปเตะ group stage ครับได้แก่เรนเจอร์ เอฟ ซี เอฟ ซี โคเปนเฮเกนและก็ดินาโมซาเกรบนะครับทำให้พร้อมจับติ้วยังนครอิสตันบูลที่ประเทศตุรกีนะครับในวันพฤหัสก็คือคืนนี้นะครับเวลาห้าทุ่มตรงที่จะจับฉลากกันนะครับ โดยทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับยังถูกมองว่ามีศักยภาพที่ดีพอที่จะปลดล็อกเจ้ายุโรปต่อเนื่องเป็นปีที่เจ็ดนับตั้งแต่เขาเนี่ยเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะฮะ มาต่อกันด้วยเต็งที่สองครับร้านพูเนี่ยมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับลูกทีมของคริสตอฟกันติเยเนี่ยมหาอำนาจของลีกเอิงฝรั่งเศสครับเปิดเลทมาที่ห้าต่อหนึ่งนะครับแทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุนซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมวางในโถแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะสำหรับแมนซิตี้แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ สำหรับเต็งที่สี่ครับได้แก่หงแดงลิเวอร์พูลครับรองแชมป์เก่าในเรทที่หกต่อหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าสามนัดแรกในฤดูกาลยังจะเปิดไม่สวยสำหรับลิเวอร์พูลครับยังหาชัยชนะยังไม่เจอนะครับแต่เพราะประสบการณ์บนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเข้าชิงถึงสามจากห้าซีซั่นหลังสุดจึงมองว่ายากที่จะมองข้ามได้นะครับ และก็ส่วนลำดับรองๆลงไปเนี่ยที่น่าสนใจก็คือเรอัลมาดริดครับแชมป์เก่าเป็นเต็งห้าเรทที่สิบต่อหนึ่งนะครับเชลซีเต็งเจ็ดเรทสิบแปดต่อหนึ่งแล้วก็ไก่ในทองสเปอร์ครับเต็งแปดเรทยี่สิบต่อหนึ่งนะฮะ มาไล่กันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาลนี้นะครับก็คือว่า อันนี้จากเบ็ดสามหกห้าเขาบอกว่าแมนซิตี้ครับห้าต่อสองอันนี้คือเต็งหนึ่งเลยนะครับรองลงมาก็ปารีสแซงต์แชร์แมงครับห้าต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกสิบเอ็ดต่อสองลิเวอร์พูลหกต่อหนึ่ง เรอัลมาดริดราชันชุดขาวสิบต่อหนึ่งบาร์เซโลนาสิบสองต่อหนึ่งเชลซีสิบแปดต่อหนึ่งสเปอร์ยี่สิบต่อหนึ่ง แอตเลติโกมาดริดยูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลานครับสี่สิบต่อหนึ่งบรูเซียดอร์ทมุนด์กับเอซีมิลานห้าสิบต่อหนึ่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหกสิบหกต่อหนึ่ง แอร์เบไลป์ซิกนาโปลีแล้วก็เซบีย่าแปดสิบต่อหนึ่งเบนฟิก้าปอร์โต้หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง เลเวอร์คูเซ่นมาร์เซย์สปอร์ติ้งลิสบอนเรดบูลซันบวกหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง เซลติก คลับบรูช เรนเจอร์ เอฟ ซี ไอทรอนแฟรงก์เฟิร์ต ดินาโมซาเกร็บ สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง ชัคตาโดเนต ห้าร้อยต่อหนึ่ง ส่วน เอฟ ซี โคเปนเฮเกน เจ็ดร้อยต่อหนึ่ง นะครับ โอ้โห มาครับผมจะไล่ตั้งแต่โถหนึ่งยันโถสี่ครับว่ามีทีมไหนกันบ้างนะครับ โถที่หนึ่งนะครับมีเรอัลมาดริด ไอทรอนแฟรงก์เฟิร์ต แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอซีมิลาน บาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมง ปอร์โต้ และก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ โถที่สองครับ ลิเวอร์พูล เชลซี บาร์เซโลนา ยูเวนตุส แอตเลติโกมาดริด เซบีย่า ไลป์ซิก และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ส่วนโถที่สามครับ บรูเซียดอร์ทมุนด์ อินเตอร์มิลาน นาโปลี ซัคตาโดเนต เรดบูลซัลซ์บวร์ก เบนฟิก้า สปอร์ติ้งลิสบอน รวมไปถึงไบเออร์เลเวอร์คูเซน โถที่สี่ครับ โถสุดท้ายประกอบไปด้วย เรนเจอร์ส ดีนาโมซาเกรบ มักเซ โคเปนเฮเกน คลับบรูช เซลติก วิกตอเรียเพอร์เซน และมัคคาบี้ไฮฟานะครับ โอ้โห ถือว่าครบครันนะครับ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้นะครับ คืนนี้ก็จับฉลากนะครับ ห้าทุ่มตรงนะครับ ตามเวลาบ้านเราเลยนะครับ ก็มารอดูว่าใครเจอใคร ใครจะอยู่สายไหนกัน มาดูกันเลยครับ คืนนี้นะครับ มีสี่โถนะฮะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นเต็งแชมป์อีกแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ